สวัสดีนะครับ ผมมานะครับ นักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอส รุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ประเทศอาร์เจนตินา ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองมานะครับ ว่าเมืองมาเนี่ยมีอะไรนะฮะก็เมืองมาเป็นเมืองเล็กๆในจังหวัดใหญ่ๆนะครับเมืองมาชื่อว่าเรียวกวาร์โตนะครับอยู่ในจังหวัดกอร์โดบา ก็เดี๋ยววันนี้จะไปหาเพื่อนด้วยเพราะว่านัดเพื่อนกินไอติมกันไว้นะครับ ก็ถ้าอยากดูแล้วไปดูกันเลยครับ
ก็ตอนนี้มาก็ออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปตรงที่รอบัสนะครับ เราก็จะไปดูกันว่าวันนี้มาจะพาไปไหนบ้างไปรอดูกันเลย คือวันนี้เป็นวันที่ร้อนมากวันหนึ่งเลยนะ แต่มักใส่เสื้อดำออกมา แล้วลมเย็นมาก แต่ว่าไม่สามารถสู้แดดได้เลย ได้ยินเสียงลมไหมครับ บัสที่มาจะไปรอนะครับ จะมาทุก สามสิบ นาทีนะครับ ก็จะมาประมาณเวลาทุกชั่วโมงของนาทีที่ สิบห้า กับ สี่สิบห้า หรือไม่ก็ ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ นะครับไอ้มาก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนแล้วมาก็จำไม่ได้อีกเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันว่าเราจะได้บัตรตอนไหนนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาถึงที่รอบัสแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่รอบัสเราเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือที่รอบัสนะครับ อาจจะ ดูไม่ค่อยรวยเท่าไหร่นะฮะ <laughs> แต่ว่า ก็ร่มดีนะครับ ตรงข้ามที่รอบัสก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนเด็กกับโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งทางโน้น ก็สิ่งที่มาจะเตรียมไปด้วยทุกครั้งเลยนะครับ ก็จะมีกระเป๋าอันนี้นะฮะ ก็อาจจะเอาไปใส่พวกสัมภาระที่ซื้อมาจาก center บ้าง หรือไม่ก็หอบไปยิมบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ แล้วก็จะมีบัตรบัสอันนี้นะครับ เอาไว้จ่ายเงิน ก็ถ้าจ่ายด้วยบัตรอันเนี้ยมันจะ สิบสี่ เปโซ แต่ว่าถ้าจ่ายด้วยเงินอ่ะจะ สิบแปด เปโซ แต่ว่าตอนนี้เราจ่ายด้วยเงินไม่ได้แล้วเพราะเขายกเลิกเขาให้ใช้แค่นี้นะครับ ตอนมามาแรกๆเนี่ยค่าเงิน หนึ่ง เปโซเท่ากับ สอง บาท แต่ว่าตอนนี้ค่าเงินของเขาลดลงมานะครับ เป็น หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่ง เปโซไปแล้ว คือเท่ากันไปเลย หนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนะครับ ก็ถ้าจะซื้ออะไรก็สบายหน่อยแล้วตอนนี้ครับ
A few moments later.
คือตอนนี้นะฮะ เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบเก้านะครับ มานัดเพื่อน ห้าโมงที่ center นะครับ ก็ตอนนี้บัสยังไม่มาเลยจ้า คือทุกวันบางทีมันก็ต้องรออย่างนี้นะฮะ บางทีก็มาไม่ตรง บางทีก็มาตรงเป๊ะนะฮะ เราก็ต้องรอต่อไป สู้เป็นเพื่อนกันครับ คือบัสเราจะมาจากทางโน้นนะครับ แล้วก็ตรงมานี่ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะครับทุกคน ช่วยด้วย ทำยังไงดีอะ ทุกคน นี่มายืนจนจะกลับแล้วเพิ่งสังเกตว่ามันมีคำนี้ด้วย มันเป็นคำหยาบอะดูดิ
A few moments later.
มาแล้วนะครับทุกคน กว่าจะมาจ้า ตอนนี้ก็ถึง center แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงตรง center นะฮะ เพราะว่ามาร์คมาเบอร์สาม มาร์คลงตรงนั้นนะฮะ ตรงแถวนั้น แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปตรงตรงกลางของ center นะฮะ ไปเจอกับเพื่อน เราจะไปเจอกันเพื่อนกัน ก็ตอนนี้มาก็อยู่กับเพื่อนแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
¿Cómo te llamas?
Clara.
Bueno. ก็เดี๋ยวมาร์คก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามาร์คจะไปไหนต่อเดี๋ยว ก็จะเก็บภาพมาให้ดูนะครับ
จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวมของเอ่อวัยรุ่นนะครับที่จะมารวมตัวกันนั่งดื่มมาเต้นะครับซึ่งจุดตรงนี้เรียกว่ามูนีนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นเหมือนประเพณีการเรียนจบของนักศึกษาที่นู่นนะครับเมื่อเวลามีนักศึกษาเรียนจบนะครับเขาก็จะขึ้นรถแล้วก็แห่แบบนี้ไปทั่วเมืองนะครับเพื่อจะบอกประมาณว่าฉันเรียนจบแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับ
ที่นี่ก็จะมีแมคโดนัลด์นะครับ มีซับเวย์ มีโลมิโตส แล้วก็มีอะไรแดงๆไม่รู้ เป็นพิซซ่า แล้วก็มี บิซินาโตสักอย่างบิซินาโตประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับกำลังจะเดินไปรอบัสกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ก็ไม่มีอะไรแหละ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า